ทดสอบการนำความร้อนของวัสดุ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ การนำความร้อนเป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานความร้อนสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุนี้ได้ เมื่อวัสดุได้รับความร้อนจากปลายด้านหนึ่ง ความร้อนจะถ่ายโอนไปสู่ปลายอีกด้านหนึ่ง เมื่อจับวัสดุนั้นจะรู้สึกร้อน ทั้งๆที่ปลายด้านนี้อยู่ห่างจากบริเวณที่ได้รับความร้อน เมื่อนำไข่สดใส่ในกระทะที่ตั้งบนเตาไฟ พลังงานความร้อนจะถูกถ่ายโอนจากกระทะด้านล่างสู่กระทะด้านบน จึงทำให้ไข่สุกได้ โดยที่ไข่ไม่ถูกไฟโดยตรง แสดงว่ากระทะทำจากวัสดุที่นำความร้อนได้ กิจกรรมที่ห้า ทดสอบการนำความร้อนของวัสดุ จุดประสงค์ เปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนของวัสดุ ระบุปัญหา วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้เหมือนกันหรือไม่ สมมุติฐาน วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้ไม่เหมือนกัน ตัวแปรต้น สิ่งที่กำหนดให้ต่างกัน ชนิดของวัสดุที่นำมาทดลอง ตัวแปรตาม สิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลอง ก็คือการนำความร้อนของวัสดุ ตัวแปรควบคุม สิ่งที่กำหนดให้เหมือนกัน หนึ่ง ขนาดของดินน้ำมันต้องเท่ากัน สอง ระยะห่างของดินน้ำมันจากปลายวัสดุ สาม อุณหภูมิของน้ำ สี่ ระยะเวลาในการทดลอง วัสดุอุปกรณ์ ชุดทดสอบการนำความร้อน ประกอบไปด้วย ภาชนะสำหรับต้มน้ำ ดินน้ำมันปั้นเป็นก้อนขนาดเท่ากันห้าก้อน วัสดุที่ใช้ในการทดสอบ แท่งเหล็ก แท่งทองแดง แท่งอลูมิเนียม แท่งแก้ว และแท่งไม้ วัสดุทุกชิ้นจะหุ้มด้วยวัสดุกันความร้อน วิธีทดลอง หนึ่ง นำดินน้ำมันที่มีขนาดเท่ากันติดไว้ที่ปลายของวัสดุ สอง นำแท่งวัสดุมาประกอบบนภาชนะต้มน้ำ สาม เทน้ำร้อนจัดลงในภาชนะต้มน้ำจนท่วมแท่งวัสดุ สี่ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของดินน้ำมันที่ปลายแท่งวัสดุแต่ละชนิด ห้า เปรียบเทียบความรู้สึกร้อนเมื่อใช้มือจับวัสดุทั้งห้าชนิดขณะแช่อยู่ในน้ำ โดยจับที่ปลายของวัสดุแล้วสังเกตว่ารู้สึกร้อนหรือไม่ ตารางบันทึกผลการเปลี่ยนแปลง วัสดุ หนึ่ง แท่งไม้ ลักษณะของดินน้ำมันจะไม่ละลาย การสัมผัสวัสดุไม่ร้อน สอง แท่งทองแดง ลักษณะของดินน้ำมันจะละลาย การสัมผัสวัสดุ ร้อน สาม แท่งเหล็ก ลักษณะของดินน้ำมันจะละลาย การสัมผัสวัสดุ ร้อน สี่ แท่งแก้ว ลักษณะของดินน้ำมันจะไม่ละลาย การสัมผัสวัสดุ วัสดุจะไม่ร้อน ห้า แท่งอลูมิเนียม ลักษณะของดินน้ำมัน ดินน้ำมันจะละลาย การสัมผัสวัสดุ ร้อน เรียงลำดับวัสดุที่นำความร้อนได้ดีที่สุด อันดับที่หนึ่งก็คือ แท่งทองแดง ดินน้ำมันที่ปลายของแท่งทองแดงจะละลายก่อน แสดงว่าแท่งทองแดงนำความร้อนได้ดีที่สุด ต่อมา แท่งอลูมิเนียม ดินน้ำมันที่แท่งอลูมิเนียมจะละลายเป็นอันดับสอง ลำดับที่สามก็คือแท่งเหล็ก ส่วนแท่งแก้วและแท่งไม้จะไม่นำความร้อน สรุปผลการทดลองพบว่า ดินน้ำมันที่อยู่ปลายแท่งแก้ว และไม้จะไม่ละลาย เมื่อใช้มือสัมผัสจะไม่รู้สึกร้อน ส่วนดินน้ำมันที่อยู่ปลายแท่งทองแดงจะละลายก่อน ตามด้วยแท่งอลูมิเนียมและแท่งเหล็ก เมื่อใช้มือสัมผัสวัสดุทั้งสามจะรู้สึกร้อน ดังนั้นวัสดุแต่ละชนิดจะนำความร้อนได้ไม่เหมือนกัน วัสดุที่นำความร้อนได้ดีที่สุดเรียงตามลำดับคือ ทองแดง อลูมิเนียม และเหล็ก ส่วนวัสดุที่ไม่นำความร้อนได้แก่ ไม้ และแก้ว